สวัสดีสี่ท่านนะคะ วันนี้เราก็จะทำการปิดไลฟ์นะคะ แต่แม่ควานก็จะให้กล้วยมดกินด้วยนะคะ เพราะว่า ยืนรอนานนะคะ กับการยืนรอ จะมีท่านไหนเมตตาแม่ควานไหมวันเนาะวันนี้ ค่ะแม่ดานะคะ เราก็จะทำการปิดไลฟ์แล้วค่ะแม่ดา เดี๋ยวแม่ควานจะแบ่งกล้วยนะคะ ให้กับพ่อพลายกินด้วยนะคะ เพราะว่าหนุ่มมอสก็ยืนรอนะคะ ตั้งแต่สิบเอ็ด สิบโมงนะคะ สิบ สิบสองนะคะ เพิ่งได้กินไปกล้วยสี่หวีเนาะแม่ควานก็จะแบ่งด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาไว้ทำทุนพรุ่งนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องยังเก็บคะแนนนะคะ เป็นโซ่นะคะ ยังเก็บคะแนนนะคะ ไปซื้อโซ่เส้นใหม่ให้กับพ่อพลายนะคะ เดี๋ยวแม่ควานไปขออนุญาตนะคะ เอ่อเหมาร้านเลยค่ะวันนี้เหมาร้าน <coughs> เหมาร้านหนุ่มมอสค่ะวันนี้ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็ไลฟ์ผลไม้ไม่หมดค่ะ เหลือเยอะนะคะ วันนี้แต่แม่ควานก็ต้องแบ่งให้พลายมอสกินด้วยนะคะ แล้วแม่ควานก็จะแบ่งไว้เป็นทุนของพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังเก็บคะแนนนะคะ ซื้อโซ่เส้นใหม่เข้าบ้านนะคะ เป็นหลังใหม่ให้กับพ่อพลายนะคะ เพราะว่าหนุ่มมอสเขายืนรอนานนะคะ ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกานะคะ ถึงสามทุ่มเลยเนาะพ่อพลายเขาได้กินไปสี่หวีนะคะ เราก็ต้องให้น้องกินนะคะ จะให้พ่อพลายยืนอดไม่ได้ค่ะ กินก่อนนอนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพ่อพระแม่พระใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ช่วยเมตตานะคะ เป็นคะแนนให้กับพ่อพลายบ้านสำเร็จนะคะ เราก็ยังไลฟ์เก็บคะแนนเป็นค่าโซ่นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยในหน้าที่การงานนะคะ ทำธุรกิจอันใดก็ขอให้ท่านเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ ขอบพระคุณนะคะ เราต้องให้มดกินด้วยนะคะ เพราะว่ายืนรอนานนะคะ สงสาร ตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ ที่หนุ่มมอสยืนรอกล้วยนะคะ เอาหวีใหญ่ๆไปเลย สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ช้างป่าสวัสดี สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลย เจ้าจะให้หนุ่มมอสกินก่อนนอนนะคะ สวัสดีกินก่อนนอนก่อนนะคะพ่อพลาย พรุ่งนี้สู้ใหม่ค่ะแม่ควานใช่ค่ะแม่ดาพรุ่งนี้เราก็สู้ต่อค่ะ อ้าวมาหาพลายมอสกันนะคะ ค่ำแล้วมืดแล้วค่ะ สวัสดีครับก่อนเร็วมอสเร็ว วันนี้คุณแม่ให้กินเองเลย สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ค่ะวันนี้แม่ควานก็เอากล้วยให้พลายมอสกินก่อนนอนค่ะเราขายไม่หมดค่ะเหลือเยอะค่ะวันนี้แต่เราก็ต้องแบ่งนะคะให้น้องกินนะคะเพราะว่าเขายืนรอนานนะคะไม่ให้กินก็สงสารนะคะเดี๋ยวแม่ควานเอากล้วยให้พลายมอสก่อนนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับสวย ครับสวยทำไง สวยสวย สวย โอ้ยสงสัยจะหิวมากค่ะ สงสัยจะหิวมากค่ะตั้งแต่เช้าได้กินไปสี่หวีสวัสดีสวยก่อน สวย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  เอาลูก เดี๋ยวเอาอ้อยให้นะคะ อ้าวกินเลย จะได้อิ่มท้อง แน่ไปทำกาลกามังนั่น กินดีๆ ไปเล่นอะไรกาละมังนั่นน่ะ หืม กินดีๆ เออกิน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 ดีๆ อะไร อ่ะ มองหน้าแม่ควานอีกอ่ะกินเข้าไปลูก กลางคืนนะคะ ไม่เข้าใกล้มดนะคะ เพราะว่ากลางคืนนะคะ อันตราย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจัง สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีตีเล็กนะคะ ได้เหมาเองแล้ว เหมือนกันค่ะ วันนี้ ใช่ค่ะ อันนี้แม่ควานก็เหมาให้มดกินเลยนะคะ เพราะว่าสามทุ่มแล้วค่ะ แม่ควานต้องกลับบ้าน ไลฟ์ดึกไม่ได้ค่ะ ต้องกลับบ้านนะคะ เหมาเองแล้วค่ะ เหมาเองวันนี้แม่ควาน <laughs> สวัสดีทั้งเจ็ดท่านค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราให้หนุ่มมดนะคะ กินเสร็จเนาะ เก็บกระมัง นี่เลยค่ะ เหมาเอง <laughs> ทำไงได้เนาะ หนุ่มมดยืนรอตั้งแต่ สิบสองนาฬิกานะคะ เราจะให้เขานอนอดไม่ได้ค่ะ ถึงขายไม่ได้เราก็ต้องให้เขากินนะคะ ขายไม่ได้เราก็ต้องให้มดกินค่ะ วันนี้เหมาเองหมดเลยจ้า ใช่ค่ะแม่แดง วันนี้เหมาเองค่ะ ไม่ให้กินไม่ได้ค่ะ สงสารเนาะ เขารอกินนะคะ ตาละห้อยละห้อยเลย <laughs> สงสัยจะหิวจัดค่ะแม่แดงบอกให้สวัสดีนะคะ สวัสดีเสียงดังมากเลยวันนี้ ทุกวันเสียงจะไม่ค่อยดัง <laughs> หมดหรือยัง เก็บกระมังด้วย เร็วๆ เก็บกระมังเร็วแม่จะได้กลับบ้าน หมดหรือยัง ฮะ เก็บเก็บหน่อยเร็ว เก็บกระมังเลย เก็บมา เก็บมานี่ มานี่ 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 โยม โอ้ย <laughs> รับกระมังผิด <laughs> รับกะละมังผิดเลย ใช่จ้าแม่แดงถึงเราจะขายไม่หมดเราก็ต้องให้เขากินนะคะพอเขายืนรอกับเรานะคะตั้งแต่สิบสองนาฬิกา จะได้กินก่อนนอนค่ะ <laughs> ต้องได้กินก่อนนอนครับเนาะพ่อพาย เดี๋ยวเราจะเอาต้นสับปะรดให้อีกค่ะ กินน้อยไม่ได้ค่ะเพราะว่า กว่าจะสว่างค่ะหิวเราก็ต้องให้กิน เยอะๆไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้กันใหม่บางวันหมดบางวันเหลือ สู้ๆค่ะจ้าแม่ดานะคะ บางวันหมดบางวันเหลือเราก็ต้องสู้ค่ะเพื่อพ่อพลาย ก็จะได้เปลี่ยนกินอาหารมั่งเนาะเป็นอาหารเสริมนะคะเป็นกล้วย วันนี้แม่ควานก็ต้องขออนุญาตนะคะทำการปิดไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่จ้านะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาพายมอดมาด้วยดีเสมอมานะคะ วันนี้แม่ควานขออนุญาตนะคะทำการปิดไลฟ์เลยนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่อีกจ้า